สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MyroGaming นะครับวันนี้นะครับก็จะมาเหมือนกับอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์นะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างนะครับในเกม RPG MMORPG แล้วก็เกมที่น่าสนใจนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆอยากจะดูข่าวไหนเป็นพิเศษนะแปะ TimeStamp ไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกแยกดูได้เลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มข่าวแรกนะครับข่าวแรกพูดถึง Starfield แล้วกันนะครับ Starfield เนี่ยเรียกได้ว่าเปิดเกมมาอย่างเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นความ hype ที่เรียกได้ว่าหลายๆ คนคาดหวังมาทีเดียวนะครับ เพราะเป็นเกมเหมือนกับเป็นเกม represent ของ Xbox นะครับ ถ้าหลังจาก Xbox X มันก็ไม่เชิง Xbox Exclusive อะก็คือเหมือนกับเป็น Xbox ที่แบบมีอย่างเดียวแต่ PlayStation ไม่มีนะครับ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีแค่ Halo 5 นะ Halo 5 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เลยทำให้ Starfield เนี่ยเป็นที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ และ Starfield นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยนะครับ เพราะ Starfield นะครับตอนนี้นะครับเกิน 6 ล้านคนแล้วนะครับ ก็คือมี Active Player แบบเหมือนกับซื้อเกิน 6 ล้าน Copy แล้วนั่นเอง ซึ่งถือว่าเยอะมาก ๆ แล้วว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของBethesda เลยนั่นเองนะครับ ต่อจาก Skyrim แล้วก็ Fallout นั่นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีนะครับ แต่ถึงแม้กระนั้นนะครับ Starfield ก็ยังเหมือนเกิด controversy หรือการถกเถียงมากมายนะครับ ในเหมือนกับกลุ่มผู้เล่นและก็กลุ่มผู้ที่ไม่ได้เล่นและกลุ่มสตรีมเมอร์นะครับ เพราะเกมนี้ มันเป็นเกมที่ออกมาบอกแล้วนะครับ ถ้าคนที่ชอบก็คือจะชอบเลยนะครับ นัดคิดว่าน่าจะแบ่งเป็น 4 อย่างดีกว่า 1 นะครับ กลุ่มที่ชอบเกมแนว Sci-Fi Space Like อยู่แล้ว เพราะเกม Sci-Fi Space Like เป็นเกมที่หายากมากๆ ถ้าเราจะย้อนกลับไปเนี่ย ถ้าเราไม่นับ No Man's Sky ก็ถือว่านานมากๆเลยนะ ที่มันจะเป็นไออารมณ์อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรหลายปีเลยพอสมควรนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับคนที่ชอบเกมแนวนี้ 2 ก็คือเป็น fanboy ของ Bethesda อยู่แล้วนะครับ ก็คือพวก Skyrim Fallout ก็คือจะออกมาชอบ ยังไงก็ชอบ ยังไงก็แบบสามารถที่มิลได้นะครับอ่ะอันที่ 3 ก็คือเป็น Xbox White Knight Xbox White Knight ก็คือคนที่เหมือนกับปกป้อง แบบไม่ลืมหูลืมตาเลย ใครจะคอมเมนต์มาจะบอกเฮ้ยคุณไม่ได้แบบเล่นใน Xbox นี่หว่านู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับปกป้องให้ถึงที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับตีกันนะ ก็คือจะเป็นกลุ่มแบบเอ้ยสตรีมเมอร์เพื่อที่จะทำเหมือนกับเอ้ยโอเค เขาเรียกว่าต้องการทำ negative content เพื่อที่จะเหมือนกับโจมตีเกมนะ เกมอะไรออกมาก็โจมตีโจมตีไป ไม่ว่าจะเป็น Baldur's Gate 3 Diablo 4 Zelda รวมมาถึง Starfield ทุกเกมนะครับ ติติงหมดนะครับ ไม่มีเกมอะไรที่ดีสำหรับเขาเลย อย่างนั้นก็มีแล้วก็จะมีสตรีมเมอร์สายหนึ่งที่แบบจะว่ากลางก็ไม่ได้ก็คือเป็นการเหมือนกับบอกความคิดเห็นของเขา อย่างเช่น Asmongold หรือว่า Quinn 69 หรือ Shroud นั่นเองนะครับ ที่เขาให้คะแนนอยู่ที่range ประมาณ 5-7 นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากเหมือนกับสตรีมเมอร์กลุ่มนั้นแล้วเขาไม่ได้เป็นกลุ่มที่ชอบแนวแบบเหมือนกับ Space Like อะไรอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็จะให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 5-7 นะครับนัดคิดว่าให้ประมาณนี้นะครับ แต่เนื่องด้วยสาเหตุนัดคิดว่าอาจจะเนื่องด้วยเหมือนสาเหตุของ performance นะครับ เพราะตอนนี้นะคุณต้องมีเหมือนกับ RTX แบบรุ่นใหม่ล่าสุดเพื่อที่จะเล่นได้นะครับ คนมี RTX แบบ recommend ก็อาจจะเหมือนกับ run มีกระตุกนู่นนี่นั่นบ้างนะอาจจะต้องรอนะ แต่ณตอนนี้นะครับของ NVIDIA นะของค่ายสีเขียวนะยังไม่มีการอัปเดต driver มาเลย ก็อาจจะเป็นปัญหานิดนึงนะครับ และ Starfield นะครับก็น่าจะเป็นเหมือนกับตามข่าวที่นัด จั่วหัวมานะ Starfield is the present and future of Bethesda Game Studio at least for a while นะครับ เพราะว่าเกม Starfield เนี่ยใช้ระยะเวลาในการพัฒนา 6 ปี แล้วก็เลื่อนอีก 1 ปีก็คือรวมเป็น 7 ปีนั่นเองนะครับ ความคาดหวังเลยสูง และมันบังเอิญมี Baldur's Gate 3 มาคั่นกลาง เป็นการตั้ง standard ใหม่ผู้เล่นที่เล่นนะครับ คือพูดง่ายๆจำนวนผู้เล่นของ Baldur's Gate ลดลง มันก็ไปเพิ่ม Starfield นะครับ เพราะว่าเกมแนว RPG มันก็จะอยู่ที่ประมาณอย่างนี้นะครับ มันก็จะสลับสลับสับเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เหมือนกับเกิดการเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้น ทั้งที่จริงมันเป็นคนละ genre กันเลยนะครับ จะบอกว่าคนละ genre คือมันจะเป็นเหมือนกับคนละอย่างกันเลยนะครับ เพราะอันนี้เกมแนวแบบ RPG แบบ Combat ก็คือแบบต่อสู้อะไรเงี้ย shooting นะครับกึ่ง action แต่แบบ Baldur's Gate ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น turn based strategy ไปนะครับ story rich ซึ่งมันมีความเหมือน story เหมือนกันคนมันเลยเอามาเหมือนกับเปรียบเทียบกันนั่นเองนะ มันก็เลยอ่ะเกิดดราม่าเกิดอะไรมากมายนะครับ คือนัทให้คำนิยามคำเดียวของเกม Starfield ที่คนเขาแบบถกเถียงกันก็คือ คนเล่นไม่บ่น คนบ่นไม่เล่นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะ เพราะถ้าสมมุติเราลองมาดูนะครับในเหมือนกับReddit ของ Starfield นะครับ คนที่ชอบก็ชอบ หรือว่าต่อให้เหมือนกับอ่ะเนี่ยสตรีมเมอร์เขาจะเล่น คือเขาแบบเล่นมาเยอะนะ เขาก็ยังบ่นอยู่ แต่เขาก็ยังเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะแต่สุดท้ายนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยก็มีแบบ Starfield Feedback Wishlist นะครับ นัทคิดว่ามันก็จะเหมือนกับ getting good over time นะครับ และเกมนี้นะครับ ถ้ามี mod เพิ่มมานะครับ ถ้ามี mod เพิ่มมา คะแนนมันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 2 คนที่ให้ 7 ก็จะเพิ่มเป็น 9 คนที่ให้ 5 ก็จะเพิ่มเป็น 7 นะครับนัทคิดว่า mod เนี่ยมันจะทำให้ตัวเกม perfect เพราะว่าสตูดิโอ Bethesda นะครับ เราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาทำออกมาเพื่อ modder โดยเฉพาะนะครับ อย่าง Skyrim ผ่านมาเป็น 10 ปีแล้วคนก็ยังเล่นอยู่นะครับ เกมมันก็จะเพิ่มใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง glitchy bug performance นะครับ 3 อย่างหลักๆนะครับที่เป็นปัญหานะ แต่นะต้องยอมรับเกี่ยวเรื่องความ creative ของเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับเนี่ยสร้างตัวละครใช่ไหม dialogue นะครับรวมถึงยานนะครับเป็นอะไรที่เหมือนกับน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็สนุกมากๆนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวนั้นเล่นมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แต่แบบก็ต้องเอาออกไปก็เพราะว่าเหมือนกับ performance มันไม่ได้นะครับ เล่นแล้วแบบบางฉากมันกระตุกจริงๆ มันเล่นแล้วมันเสียเวลานะครับเออมันเสียอารมณ์ไม่ได้เสียเวลาประมาณนั้นนะครับ แต่ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าถึงแม้จะมีคนมาบอกว่าเออโอเค 7 year of development 1 year delay บาบาบามันก็คืออันนี้ก็คือเหมือนคนที่เขาจะแบบมาบอกนะครับว่าเฮ้ยโอเค มีปัญหาอะไรมากมายก็เป็นการแซะแกะกดดันของแบบค่ายต่างประเทศนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับเกม Starfield ก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูต่อนะครับก็คือ Only Up นะครับ Only Up นะครับถูกเอาออกจาก Steam นะครับโดยเหมือนกับผู้พัฒนาเองนะครับถ้าเพื่อนๆทราบอยู่แล้วนะครับ Only Up เนี่ยผู้พัฒนาเป็นผู้พัฒนาคนเดียวนะครับและเหมือนกับมันกลายเป็นไวรัลก็คือเป็นเกมที่ไม่ นึกมาก่อนว่ามันจะเป็นเกมที่ออกมาดีนะครับ เพราะว่าสตรีมเมอร์เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอชชงโกหรือว่าสปีดหรือใครต่างๆนะครับ และแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ คอมเมนต์ที่แบบเหมือนกับมี negative comment หรืออะไรต่างๆ แบบปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เพราะว่าในช่วงเดือน 6 มันก็มีการเอาออกแล้ว เพราะว่าเหมือนกับมีเอาแอนิเมะเอาเข้ามาใส่นะครับ แต่เขาก็เหมือนกับตกลงกันได้ แล้วก็เกมก็กลับเข้ามานั่นเองครับ แต่ณตอนนี้นะครับ เดือนแบบต้นเดือนของเดือน 9 นะ creator ของทาง OnlyUp เขาเอาเกมออกเพราะว่าเขาต้องการที่จะเหมือนไม่อยากจะคิดอะไร ไม่อยากจะไปเครียดเกี่ยวกับตัวเกมเรื่องแบบการ report การรีวิวอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับใน Steam Review นะ มันจะรวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น D Mix แล้วก็ Negative นั่นเองนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกจะออกมาแต่คืออย่างว่า Creator เขาเป็นเจ้าของของเกมแล้วเขาก็อยากจะเหมือนกับให้คนแบบติชมแบบ constructive หรือว่าแบบเป็นเหตุผลจริงๆ เพื่อที่จะพัฒนาเกมต่อไปพัฒนาฝีมือต่อไป แต่บางคนแบบอยากจะด่าเกรียนคีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้ก็เลยเหมือนกับอ่ะโอเค ถือว่าเอาออกมาดีกว่า แต่สุดท้ายยังไงมันก็ยังมีคอมเมนต์และก็รีวิวอยู่นะครับอ่ะยังไงก็ให้กำลังใจเกี่ยวกับdeveloper นะครับหรือ creator ของเกม Only Up ด้วยแล้วกันนะครับต่อมานะครับ เกมที่รักเกมในดวงใจของเราก็คือเป็น Diablo 4 นั่นเองนะครับ Diablo 4 นะครับเราอาจจะได้ยินข่าวคร่าวๆมาแล้วนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีเนี่ยเดี๋ยวจะมีซีซั่น2 แน่นอนช่วงต้นเดือน 10 นะครับแล้วก็ภายใน 1 ปีเนี่ยประมาณแบบทุกๆ 1 ปีเนี่ยทาง Diablo จะมีเหมือนกับ expansion มาให้เพื่อนๆเล่นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอดูว่า expansion เป็นยังไง แล้วก็ราคาที่เขาจะขายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เกิดดราม่ามากมาย เพราะว่าช่วงนี้เกมดีๆ ออกมาเยอะมากๆนะครับ คือมันปฏิเสธไม่ได้ว่า Diablo มันอยู่ในกลุ่มของแบบไปทาง Single Player ต่อให้มันจะเป็น ARPG ก็ตามนะครับ เป็นเหมือนกับ Single Player นะครับ แล้วก็พอ Diablo ออกมาปุ๊บ เว้นช่วงแค่ประมาณเดือนนิดๆนะครับ Baldur's Gate 3 ก็มานะครับ Baldur's Gate 3 ก็ Take Throne ของเหมือนกับ Diablo 4 เลยนะครับ Diablo 4 ออกไปเลยปุ๊บนะครับ ไหนจะแบบข่าวของ PoE แล้วก็ PoE ซีซั่นใหม่อีกโอยังไม่พอ Starfield มาอีกนะครับ ก็เลยทำให้เหมือนกับหลายๆ คนมองคิดว่ามันเป็นวิกฤตของ Diablo 4 มันจริงไหมที่เหมือนกับ Diablo 4 ตายแล้ว ในมุมมองของนัทแล้วก็จากที่นัทดูเหมือนกับข้อมูลมานะครับ เราสามารถดูได้ที่ Active Player IO นะครับ แล้วก็เลือกที่เกมนะ เป็นนัทคิดว่ามันเป็นไม่ได้นัทคิดว่า คือตัวเลขอ่ะมันบอกออกมาละว่าคือ online player อ่ะ1ชั่วโมงที่ผ่านมาคนเล่นตั้ง 300,000 ทั่วโลกไม่ได้แย่เลยนะครับ ถ้าสมมุติเราดูชาร์ตใช่ไหมครับ ถ้าเราดู Steam chart นะ ถ้าเราดู Steam chart นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเราดู Steam chart นะครับ มันไม่ได้แย่เลย เพราะถ้าเพื่อนๆดู Steam Chart แบบอ่ะ คือถ้า Diablo อยู่หลัก 300,000นะครับ อยู่หลัก 300,000 Diablo ตอนนี้มันจะอยู่ในช่วง top 3 top 5 เผลอๆ top 3 ได้เลยก็คือเท่ากับ Baldur's Gate คือเป็นเกมที่ไม่ได้แย่แต่หลายคนอาจจะพูดกันไปเองว่าเฮ้ยมันเป็น dead game เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน Twitch Viewer เนี่ยคนไม่ดูนะครับเดี๋ยวนะเอาให้ดูนะครับ Twitch นะครับTwitch เนี่ยคนจะดูน้อยมากๆเกี่ยวกับเกมนี้ เดี๋ยวถ้าสมมติเราไปดูแบบ browse ตามเกมนะ ถ้าเราดู Diablo นะครับ Diablo มันจะอยู่ที่ประมาณแบบท้ายๆเลยครับเพื่อนๆDiablo 4 นะครับ แบบคนดูมันจะอยู่ที่หลักประมาณ เดี๋ยวกดให้ดูนะ Diablo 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 เนี่ย มันจะอยู่หลักที่ 1,000 ซึ่ง อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ ซึ่งมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าอารมณ์เดียวกับที่นัดบอกอะ เนี่ยตรงนี้นะ ก็คือคนเล่นไม่บ่น คนบ่นไม่เล่นนะครับDiablo คนดูแบบพันเดียวเองนะ แต่ Active Player เนี่ยหลายแสนเลยก็แปลว่าตัวเกมอ่ะมันไม่ได้เอานะครับ แค่กระแสมันซาลงแค่นั้นเองนะครับ กระแสมันซาลงแต่ถามว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับ Blizzard ไหมไม่ เพราะนัดเคยบอกไปในหลายคลิปแล้วว่า Blizzard เขาได้ตังเงินต้นของเพื่อนๆไปแล้วก็คือเงิน 2,400 บาท 3,000 บาท แล้วแต่แพ็คที่เพื่อนๆซื้อนะครับแล้ว Blizzard จะเอาเงินนั้นไปเหมือนกับพัฒนาใหม่ไม่ว่าจะเป็น Diablo 5 หรือว่า expansion ของเขาเองก็แล้วแต่ทาง Blizzard ว่า Blizzard เขาจะไปทำอะไรรวมถึงซีซั่นด้วยนั่นเองครับ แต่สิ่งที่หลายๆคนคาดหวังก็คืออยากจะให้ซีซั่น ทำออกมาใหม่แล้วก็แก้ไขเกี่ยวกับปัญหาที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็น Inventory Gem Slot Material Gameplay ที่น่าเบื่อ Replayability นู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูว่าซีซั่น2 จะเป็นยังไงนะครับ แต่ข่าวที่ผ่านมาเนี่ยนัดคิดว่าข่าวหลาย ๆ ข่าวเขาต้องการที่จะโจมตีเหมือนกับ Blizzard มากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากตัวเลขจริงๆ เพราะตัวเลขแบบ Math Never Lie นะครับ คือถ้าเราดูตัวเลขจริง ๆ เนี่ย คือ Active Player 6 ล้านคนเนี่ยก็คือมากเท่ากับ Starfield ก็คือเป็นเกมที่แบบประสบความสำเร็จนะครับ เพราะมันเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ Blizzard ในการ launch เลยนั่นเองนะครับ ก็คืออันดับหนึ่งนะ ก็คือแบบดูจากตัวเลขอะยังไงอะเดี๋ยวนะเปิดดูเราดูชาร์ตนะครับ ตอนที่มันเปิดตัวมันเป็นปกติอยู่แล้วที่แบบปุ้ม เปิดตัวมามันจะ work แต่คือต่อให้มันตกไปช่วงดราม่านะครับ ก็คือเป็นช่วงเหมือนกับซีซั่น1มาแต่ช่วงเนี้ยมันก็คนก็เริ่มกลับเข้ามาแล้ว เพราะว่าคนอาจจะเก็บ battle pass เก็บนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งตัวเกมมันก็ยังอยู่เราก็ต้องรอดูว่า Blizzard เขาจะแก้ยังไงต่อไปเกี่ยวกับซีซั่น2นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูนะ แล้วก็เกี่ยวกับ annual action chart เอ้ expansion นะครับ ไอ้ Redditor ทุกๆคนก็อาจจะดราม่ากันไปเองว่าเออโอเค เกมแบบหิวแสงปุ๊บแบบเฮ้ยโอเคเกมมันกากทำโมเดลเหมือน Destiny อีกแล้วแบบเฮ้ย เกมคุณยังไม่ fix อะไรเลยนะครับ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนกับ Marketing ของบริษัทก็ได้ที่เอา expansion ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาให้คุณจ่ายตังค์เพื่อที่จะได้ quality of life จริง ๆ นะครับ เราก็ไม่รู้ว่านั้นมันเป็น Marketing ของบริษัทหรือเปล่านะครับ แต่คนที่มองแบบกลางๆ มองถึงความแฟร์ คนที่แบบคือ Western กับทางเอเชียมันมองต่างกันอยู่แล้ว เขามองว่าเฮ้ย มันเป็น quality of ใช้ life change อะทำไมคุณไม่ออก complete เกมมาเลย เพราะเกมคุณตั้ง 70 8 70 80 100 ดอลทำไมคุณไม่ออกมา complete เกมเลยทำไมคุณต้องออกเกม 700 ดอลบวกกับ Battle Pass อีก 15 ดอลและรวมไปถึงคุณต้องจ่ายอีกขั้นต่ำ 40 ดอลหรือประมาณ 1,200 1,500 ในการที่จะแก้ไขปัญหาที่คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทาง Western นะครับ แต่ทางฝั่งไทยเรา หรือทางฝั่งเอเชียเราแบบคุ้นเคยเกี่ยวกับ monetization ระบบ in app pay to win อะไรอยู่แล้ว ฉะนั้นเราไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นี่นะก็ออกมาแสดงความแบบเหมือนอธิบายให้เห็นภาพด้วยกันว่าคอมเมนต์ของแต่ละฝั่งมันจะต่างกันนะครับ Western กับ Eastern นั่นเองนะอ่ะเรามาดูต่อนะครับ จบไปแล้วสำหรับ Diablo 4นะครับ เรามาดูเกี่ยวกับ Lost Ark นะครับ อีกเกมหนึ่งเกมที่รักเป็นเกมที่นัดถือได้ว่า คุ้นเคยมานานนะครับ ถึงแม้ว่านัดจะเลิกไปได้สักพักประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ Lost Ark นะครับวันที่ 13 นะครับ 13 นี้ก็คืออาทิตย์หน้านะ ประมาณวันพุธพฤหัสนี้แหละ Lost Ark นะครับจะทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็คือเหมือนกับ set zero เลยนะครับ Ancient เป็นของเซิร์ฟเวอร์เดี่ยวๆเลยนะครับ แล้วก็เหมือนกับ progression จะเร็วขึ้นนะครับ สามารถ catch up แบบ 6 เดือน แบบทันเปิดมาปุ๊บ คุณสามารถลบ 6 เดือนในชีวิตของคุณได้เลยนะครับ ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลา 6 เดือนในเกมไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับ horizontal content vertical content ก็คือไม่ว่าจะเป็นฟาร์มการ์ดฟาร์มเหมือนกับ account level นี่นั่นนะครับ จะมีการ boost ให้นะครับ และจะเปิดเซิร์ฟใหม่นะ 4 เซิร์ฟนั่นเองนะครับ เป็นของ West East Europe แล้วก็ South America นะครับสำหรับเรา Euro Central อยู่แล้วเนาะคายาเกลนะครับ คนน่าจะเล่นเยอะสุดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะ เพื่อนๆเข้าไปปุ๊บ เพื่อนๆจะได้ South World Pass Jump Start เลยนะครับ ไปถึง i level 1415 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือน Honing Material Honing Rate ทุกๆ อย่างนะครับ เพื่อนๆจะได้เหมือนกับเยอะแยะมากมายนะ โดยที่จะโฟกัสนะครับไปที่ PVE ที่จะ separate นั่นเองนะครับ ก็สิ่งที่เป็นเหมือนกับ Jump Start Server นะครับ ที่จะแยกออกมา มันไม่ใช่ crossover แบบ Black Desert นะ Black Desert Crossover เป็นการรวมกันในเซิร์ฟ SEA กับไทยเอามารวมกันเล่นด้วยกันได้ แต่ไม่มีการรีเซ็ตตัวละคร แต่อันนี้คือเป็นเซิร์ฟใหม่เพื่อนๆเริ่มศูนย์เท่ากันหมดนะครับ เริ่มศูนย์เท่ากันหมดก็คือ PVP Matchmaking Party Finder Marketplace Ancient House ก็คือเหมือนกับเริ่มจากศูนย์เลย เราจะไม่มีเหมือนเอา i level สูงๆมา แล้วก็แต่ PVP เนี่ยยังมีเหมือนกับแชร์ตาม region ก็คือ West East Europe อยู่นะครับก็ ถือว่าในมุมมองของนัทถือว่าเป็น good start นะครับ แต่นัทก็ไม่มั่นใจว่าปัญหาที่ปลายๆมันยังจะมีอยู่ไหมก็คือเรื่องกับ Peon ใช่ไหม Peon แล้วก็ Daily ที่น่าเบื่อนะครับ 2 อันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะแก้ไขปัญหายังไงต่อไปแต่คอนเทนต์ของ Lost Ark มันมีให้เล่นอยู่ละ แต่มันแค่จะเป็นเหมือนกับอุ้ยมันไม่ใช่ part time job อะมันจะเป็น second job ของคุณเลย แต่ก็ต้องรอดูครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันดีขนาดไหนนะครับสำหรับผู้เล่นคนไหนนะครับ ที่อยากจะลองเล่น Lost Ark ช่วงนี้เป็น best time ในการที่กลับมาเล่น Lost Ark นะครับเนี่ย XP Boost ก็คือ Jump Start Server จะได้ EXP เพิ่มขึ้น 2 เท่า 200%นะครับ ก็คือ Roster Level เนี่ยจน 0 จนถึง 100 เนี่ยจะได้คูณ 2 พอหลังจาก 100 มันจะไม่คูณละCharacter Stronghold ทุกๆ อย่างนะครับ ทุกอย่างแบบเหมือนกับเพิ่มหมดนะครับโมโกโกเอเวนนะครับก็ต้องรอดูเดี๋ยวไม่แน่นะครับน่าอาจจะเข้าไปแล้วก็อาจจะมีรีวิวนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตของ Lost Ark ไหมคือเขา retain แบบ concurrent player ได้แล้วอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 60,000 ต่อวัน ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่น่าพอใจของเขาอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค เรามาดูต่อนะครับสำหรับ Lost Ark ก็จบไปเรามาดู Roblox นะครับสำหรับ Roblox นะครับเดี๋ยวจะ Roblox เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ดังมากๆ เพราะว่ามีผู้เล่นกว่า 65 ล้านคนเลยนะครับ Roblox เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็น cross platform ได้ดีเลย เพราะเดี๋ยวเดือน October นะครับหรือเดือน 10 นะครับ Roblox จะเข้ามาอยู่ที่ PlayStation นั่นเองนะครับอ่ะสาวก PlayStation ก็รอกันเลย แล้วก็นัทคิดว่าสาวกคอนโซลหรือ PlayStation ถือว่าเป็นฐาน fanbase ที่ถือว่าหนาแน่นมากๆนะครับเกมอะไรต่างๆ ที่เหมือนกับกระแสลงนะครับไปอยู่ PlayStation มันสามารถดึงขึ้นมาได้ยกตัวอย่างอย่างเช่น DC นะครับอ่ะโอเค ประมาณนั้นนะครับอ่ะเรามาดูข่าวนะครับอันสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ Baldur's Gate 3 นะครับ Baldur's Gate 3 นะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ แต่ทาง Larian Studio นะครับจะมีการอัปเดตตลอดเราได้รับแบบเหมือนอัปเดต patch ใหญ่มาแล้วตั้ง 2 patch นะครับในการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นแก้ไข performance รวมไปถึงแก้ไขเกี่ยวกับ ending ที่แบบหลายๆ คนอาจจะเหมือนกับเฮ้ยโอเค ending ของตัวละคร Karlach เฮ้ยมันแบบมันแย่นะ มันไม่ได้ฟินอย่างที่คิดนะครับอ่ะแต่สุดท้ายนะครับไม่ว่าจะปล่อยอัปเดตหรือ hotfix มากี่ตัวนะครับAct 3นะครับ เพราะ Act 3เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน Early Access แล้วมันแบบขาดการเหมือนกับperformance feedback ไปเยอะพอสมควรนะครับ เลยทำให้ Act 3เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง performance พอสมควร เพราะว่า Act 3เนี่ยคุณเข้าไปทีปุ๊บ ไม่ว่าคุณจะเข้าไปเมืองไหน lower city หรือว่า castle หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆโหลดทุกอย่างเลย ปุ่มโหลดทีเดียวแล้วมันทำให้เหมือนกับ performance drop ไป cutscene fix บ้างหน้าตานู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วโดยเฉพาะแบบเหมือนกับ PlayStation 5 ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับในเรื่อง performance หลาย ๆ อย่างก็ต้องรอดูไป แต่ก็ถือว่าBaldur's Gate 3 นะครับ เป็นเกมที่ถือได้ว่าเป็นการดูแลของผู้เล่นได้ดีมาก ๆ ครับ จ่ายครั้งเดียวจ่ายจบจริง ๆ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปข่าวนะครับ ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของต้นเดือน 9 นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวไหนบ้าง มีข่าวไหนที่น่าตื่นตาตื่นใจของเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนชอบคอนเทนต์ของนัทนะครับ สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ได้นะครับ ให้กับ MyroGaming นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ